สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างโฮลสไตน์คีลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิคคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโฮลสไตน์ สตาดิโอน ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านคริสเตียนดิงแง มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านโฮลสไตน์คีลความพร้อมในวันนี้ น้องใหม่โฮลสไตน์คีลของกุนซือมาเซลรับผ่าน 2 นัดแรกในลีกสูงสุดแพ้รวดยังไม่มีคะแนน ความพร้อมล่าสุดจะได้อันดูเคลาติพ้นโทษแบนกลับมาแต่ปกติเป็นแค่สำรองส่วนโคลินไคลเบเคลและสตีเวนสเคอร์ซิปสกี้ยังมีปัญหาบาดเจ็บไม่สามารถช่วยทีมได้ ลูอิสโฮบี้ตัวเก่าอดีตแข้งชาวเก พร้อมปั้นเกมแดนกลางเหมือนเดิมคู่กองหน้าเป็นเบเนดิกพิตเลอร์กับชูโตะ มาชิโนะ เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างความพร้อมในวันนี้ เสือใต้ของกุนซือแวงซองกองปานียังรักษาสถิติชนะรวดในฤดูกาลนี้เอาไว้ได้หลังเปิดรังทุบไฟรบวกนัดล่าสุด ความพร้อมล่าสุดไม่มีโยซิปสตานิซิตและตัวใหม่ฮิโรกิอิโตะกองหลังชาวญี่ปุ่น ที่บาดเจ็บแต่ว่าได้ลีรอยซาเน่ฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกข้างสนาม แฮร์รี่เคนที่ยิง2ประตูให้อังกฤษนัดล่าสุดพร้อมล่าตาข่ายเหมือนเดิม ส่วนตัวรุกใช้ไมเคิลโอลิเซ่จามาลมูเซียล่าและแชชนาปรีหรืออาจมีโทมัสมูลเลอร์คอยสอดแทรก 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ โฮลสไตน์คีลจะมาในระบบ 3-4-1-2 นำทีมโดยทิมอนไวเนอร์คานโยฮันสันพาทริกเอราสมาโกอิเวซิตทิโมเบเกอร์มักนุสคนุตเซนลูอิสโฮบีอเลซานเดอร์เบิร์นฮาสันฟินโพราเบเนดิกพิตเลอร์ชูโตะ มาชิโนะ บาเยิร์นมิวนิกจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยมานูเอล นอยเออร์โยชัวคิมมิดดาโยอุปาเมกาโนคิมมินแจ ราฟาเอล เกเรโย อเล็กซานดา พาฟโลวิช ชูอัลปาลินยา ไมเคิล โอลิเซ่ จามาน มูเซียลา แชชนาปรี แฮร์รี่ เคน ทัศนะของคู่นี้ โฮชไตน์คีลได้เล่นในบ้านแต่เกรดบอลและคุณภาพการเล่นเป็นรองเยอะทีเดียว ส่วนบาเยิร์นในยุคก็องปานีเดินหน้าได้รวดเร็วนักเตะเข้าใจแท็กติกอย่างดีทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแม้ไปเยือนแต่น่าจะบุกชนะเจ้าถิ่นไม่ยากและยิงอย่างน้อย2ลูกได้แน่ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าโฮลสไตน์คีลเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นมิวนิกไปด้วยประตู0-2 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับหวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ